My
กินยำงู
snake.
เออ snack
Not snack. Snake. <laughs>
snake เหรอ
Mm.
กินน้ำยำงูกระตะกอนไปเอาหน่อย
Full of bone.
Bone yes throw out can eat everyone can eat you eat meat is get
I It's like eating sand.
ใจใจกลเอาเอาพริกลงทางหลุมกะมันอันไหน
ยัง
กระดูกมันอยู่ตรงบนน่ะน่ะกลอันนั้นน่ะมันมันตักเอาทหารตะกี้
ตายตาย ตายฮะ
yes that one
อืม
have to go down
<laughs> You go down.
ต่ำแล้ว
อาหารกลางวัน
อืม อืม
ล้ำอ่ะ อร่อยไหม
Mm.
มันไม่กินอ่ะ
ไม่พอใจ กินก่อน
Not taste so much.
ยำงูสิงค่ะ กินยำงูสิง not taste too much
No.
มันเผ็ดกันนั่น not hot หรอสเก็ต
วันนั้นละเอาแกงจิ้มเพชรนี่
กินข้าวตอนบ้านเฮาเนาะแดดฮ้อนฮ้อนดู
มันไม่กิน
เอาน้อยเอาน้อยแป้งอันนี้ตัวแดงมันถาม
Taste is not special.
แป้งมานั่นหรอบ่แป้งมา
ห้าพัน
พลาส
เออ
แปง
พลาสติกกับอันนี้อันไหนแป้งกว่ากัน
ที่เนี่ย
บ้านน้องบ้านน้องในแดดมันซองเจ้าคำ
เอาเนี่ย
A little bit like chicken.
เออ
หกปีเนี่ยมาเตียบแปลงไงสิ
เอ้มัน มันกรอบกับเทปืนสามหมื่นเนี่ย
อ๋อมันด้วยกัน
อะไรครับหมื่น
ไปแล้วของใจนะแปดพัน
โอเคไหม
เก้าพัน
Mm? <laughs> Yes.
ของใจหลังจากกินข้าวตอนแล้วเนาะบ้านเฮากับฮู้จะหยังก็นอนเปค่ะ พักเที่ยงกินข้าวก็ยำงูสิง ปีเคยไปได้งูสิงมา ไปตรงได้งูสิงมาก็เลยยำงูสิง คุณสามีก็กินได้นะคะ กินกับเขาได้เหมือนกันกินกับพี่เขยได้ทุกคน ตอนนี้ก็พักผ่อนนะคะ นอนเปอูคนละอันละอัน <laughs> ชีวิตคนเหนือเนาะอีแหละ แดดฮ้อน อัน นี่คุณสามีหลังจากพักผ่อนแล้วตอนบ่ายเนาะวันนั้นเอาอะไรวะ เอาสระไปให้ลูกสาวเล่นที่ที่ที่โรงแรม ตอนนี้ก็ต้องล่างนะคะ ลืมไปหลังรถ เปิดหลังรถกำลังปะ ทำงานคณะพาน นี่ก็คือบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองโมงแล้วเนาะทำงานแดดร้อนมากบ้านเรา แกก็เลยบอก อยู่เดนมาร์กเหงื่อออก มาอยู่บ้านก็ต้องเหงื่อออกแหละเฮ้ยสมศรีก็เหนื่อยอยู่เนาะทำความสะอาดบ้าน เสร็จแล้วล่ะวันเนี้ยจะได้ก็ต้องเสร็จแล้ววันเนี้ยคุณสามีก็ช่วยนะคะล้างสระสระไปให้ลูกสาวเล่นมานั่นที่โรงแรม มาอยู่คลองลานนอนโรงแรมคลองลานมีสระก็เลยเอาสระพลาสติกไปให้ลูกสาวเล่น ตอนนี้ก็จะล้างก่อน ก่อนที่จะพับเก็บ ได้เป็นอาทิตย์ละลืม อยู่หลังรถแล้วเอาออกมา บอมต้องล้างแต่สมศรีจะล้างเองแกมยอมแกจะล้างเองเออก็ปล่อยแก แกอยากทำงานปล่อยแก เดี๋ยวก็รู้แล้ว <laughs> แกคนสูงนะแกก็ทำได้ง่ายๆ แกบอกอยู่เฉยๆมันง่อมมันเหงา นี่แหละ ชีวิตบ้านนอกๆบ้านนอก เนาะ ชีวิตคนเหนือ เฮ้ย สมศรีก็ยังเสียงย้ำกลับมาเถอะนะคะ คลิปเลยเยอะแยะมากมาย คลิปล่องแพเขื่อนนี่ก็ยังได้ลงเตี่ยบางคนก็ถามได้ไปล่องแพก็ไปเจ้า ไปน้ำตกไปล่องแพไปทุกที่เลย แต่มันยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะสมศรีไม่มีเวลาค่ะ ไปส่งลูกๆจากกรุงเทพกลับมาสมศรีก็มาทำความสะอาดบ้าน สองวัน เสร็จแล้วล่ะวันเนี้ย วันพรุ่งนี้อาจจะมีเวลาลงคลิป เยอะกว่านี้นะคะ สมศรีก็ขอบคุณที่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้สมศรีเนาะ ขอบคุณเจ้า สมศรีเหนื่อยเหนื่อยจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้สมศรีก็เหนื่อยละ We wait for go dry ใช่ไหม
Yeah.
Yeah.
ตีดอกแก๊สให้นะมันดีอยู่คัดแล้วหุ่มกล้องหยามันซื้อหัวมาใส่ ถ้ามันมีมันดีอยู่เจ็ดแปดร้อยก่อนแน่ มันซื้อแน่
No, but we have to make wet, and I think we have to clean with uh, something.
มันก็พันฝ่ายซื้อเนี่ย กูล่างแล้วไง
But this not just go out.
แต่ไปตั้งกระทะน้ำมันไป
That
คือมันซื้ออย่างมาใส่กับหน่อย
ซื้อ
เกลียดอันหน่อย
โอ้ใช่ซื้อหัวมาใส่ อันนี้มันเขาห้องว่าอย่าง